ส้มส่งไม้น้ำเงินกินรวบทนายอั๋นแฉยับดีลอัปยศ นับคะแนนลวงโลกคืนชีพอสูรน้ำเงินกินรวบประเทศ ลากไส้เลือกตั้งปาหี่ล็อกมงนายกน้ำเงินสะท้านแผ่นดินทนายอั๋นซัดแรงส้มชุบชีวิตอสูรการเมืองจนพ่ายยับทั้งกระดาน
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยนะครับคล้ายๆกับ คุณอนุทินเนี่ยนะครับและองคาพยพของเขาเนี่ย ตกน้ำ นะครับและกำลังจะจมน้ำ พรรคประชาชนเป็นฝ่ายที่ยื่นไม้ ไปให้เขา ยื่นไม้แล้วก็ดึงเขาขึ้นมาให้อาหารเขาหลังจากนั้นเขามีกำลังวังชายื่นอาวุธให้เขาหลังจากนั้นคุณเองก็ตายก็ตุย
กลิ่นคาวความอยุติธรรมโชยคลุ้งไปทั้งประเทศผลเลือกตั้งที่ออกมาแบบหักปากกาเซียนทิ้งห่างคู่แข่ง3เท่าตัวไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือใบสั่งการวางหมากนิติสงครามที่สลักชื่อผู้ชนะไว้ใต้ชั้นความลับมานานแล้วทนายอั๋นบุรีรัมย์นักสู้ผู้ไม่เกรงกลัวอิทธิพลบ้านใหญ่ออกมากระชากหน้ากากกระบวนการล็อกมงที่เปลี่ยนสนามเลือกตั้งให้กลายเป็นแค่โรงละครตบตาประชาชนเปิดแผลพิรุธระบบล่มหรือจงใจบิดเบือนคะแนนเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 เหตุการณ์นับคะแนนที่ผ่านมามันคือความผิดปกติขั้นรุนแรงที่ประชาชนทนไม่ได้นายภัทรพงศ์ ศุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ตั้งข้อสังเกตถึงวันศุกร์หรรษาที่เหล่าข้าราชการฝ่ายปกครองถูกเรียกไปติวเข้มกติกาบางอย่างนำซ้ำตัวเลขคะแนนในหลายพื้นที่เช่นบุรีรัมย์และชลบุรีกลับออกมาพิมพ์นิยมเหมือนถูกเซตระบบมาล่วงหน้าสัญญาณอันตรายจากคลิปเสียงที่สั่งให้ใส่ศูนย์เองมันคือหลักฐานชั้นดีว่ากกต.ปฏิบัติหน้าที่สุจริตจริงหรือเป็นเพียงตรายางที่คอยฟอกขาวให้กลุ่มอำนาจเดิมได้เสวยสุขต่อบนซากปรักหักพังของประชาธิปไตย
ทีนี้มันก็มีการตั้งคำถามว่าเขาให้โจทย์มาแล้ว
อืม
ต้องชนะและชนะแบบนี้ คุณไปหาวิธีการเอาอย่างนั้นหรือเปล่าผมดูจากผลคะแนนเนี่ยนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์เอ่ยของจังหวัดชลบุรีเอ่ย
อืม
บางคนที่คะแนนมันใกล้กันมาก ไม่ว่าจะเป็น 50,000 กว่า 60,000 40,000 ไปปลาย 50,000 หรือ 50,000 กลางๆอันนี้คือฝ่ายของน้ำเงิน นะครับโทษทีของพรรคภูมิใจไทยส่วนพรรคเพื่อไทยจะอยู่ประมาณ 4,000 อย่างนี้ โทษทีครับมันทำไมมันดูเหมือนมันจะสอดคล้องต้องกันจังหมายความว่าถ้าจังหวัดไหนทำได้ คะแนนคล้ายกันคำว่าทำได้นี่หมายถึงว่าถ้าจะมองไปเรื่องของการช่วยเหลือของหน่วยงานปกครอง นะครับ มันก็อาจจะมองได้ไหมว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนถูกล็อกไว้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้คนอย่างผมตั้งข้อสงสัยอยู่
อืม
แล้วก็มองว่าเหตุการณ์พวกนี้มันก็คืออาจจะเป็นคำตอบหรือใบเสร็จหรือไม่อย่างไร
อือฮึ
ขยี้แผล Grand Compromise ดีลลับที่คนไทยต้องจ่ายด้วยน้ำตา ที่น่าเจ็บใจที่สุดคือการที่พรรคสีส้มถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ชุบชีวิตอสูรการเมืองให้กลับมาพังงาดทนายอั๋นซัดตรงๆว่าการโหวตให้นายกหน้าเดิมเมื่อ 4 เดือนก่อน คือการยื่นขีปนาวุธให้ศัตรูนำมาใช้ถล่มตัวเองในวันนี้ การยอมรับความพ่ายแพ้ทั้งที่นับคะแนนไปเพียง 20% ของพรรคฝ่ายประชาธิปไตย มันคือภาพสะท้อนของการสมยอมครั้งใหญ่หรือ Grand Compromise หรือไม่ เมื่อองคาพยพทางนิติบัญญัติบริหารและบางส่วนของตุลาการถูกยกประเคนให้ไอ้โม่งหลังฉากไปหมดสิ้น จนความพยายามตรวจสอบเรื่องเขากระโดงหรือหัวสวกลายเป็นเรื่องยากลำบากแสนสาหัส
วันนี้เห็นภาพที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เป็นภาพที่พรรคส้ม พรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยพรรคแดง ออกมาแถลงข่าวเพียงแค่มีการนับคะแนนไปแล้วเพียงเท่าไหร่ฮะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ออกมาแถลงยอมรับความพ่ายแพ้ ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้น และอีกฝ่ายชนะก็แถลงข่าวถัดๆเวลาไล่
อ่า
มันคือปรากฏการณ์ที่ล็อกมง ที่ ทำให้เสียงในหัวผมลอยมา อย่าเพิ่งคิดไกลนะครับ ไม่ใช่เสียงในคลิปนะ แต่เป็นเสียงของ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ออกมาใช้คำพูด แกใช้คำไหนจำได้ไหมคุณแอน
เออต้องทนายอั๋นทวนให้ฟังหน่อยละค่ะ
แกใช้คำว่า Grand Compromise หรือนี่คือ Grand Compromise หรือเปล่า
อืม
ผลประโยชน์ทับซ้อน กล้วยอิ่มพุงกลาง ประชาชนรับกรรม ในขณะที่บ้านใหญ่ยิ้มกริ่มกับการจัดสรรกระทรวงเกรด A ขอบคุณกันไปมาหลังฉาก แต่ประชาชนกลับต้องเผชิญกับระบอบนิติสงครามที่เข้มข้นกว่าเดิม รัฐธรรมนูญที่อ้างว่ากำลังจะแก้อาจเป็นเพียงการสับขาหลอกเพื่อรักษาอำนาจฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่รวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นในภาคใต้และเครือข่ายข้าราชการใครรับกล้วยใครสั่งการคำตอบมันชัดเจนอยู่ที่ผลคะแนนที่ฝืนความรู้สึกคนทั้งประเทศแต่ที่แน่ๆประชาชนคือผู้สูญเสียในโอกาสในการมีชีวิตที่ดีไปอีกอย่างน้อย 4 ปีอย่าคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงง่ายๆโดยการประกาศชัยชนะจอมปลอมทนายอั๋นบุรีรัมย์ลั่นวาจาว่าหัวใจยังแข็งแกร่งและพร้อมบุกกกต.เพื่อทวงความเป็นธรรมให้คนตายที่สังเวยชีวิตกับระบบห่วยๆงานนี้ถ้าไม่มีใครต้องรับผิดชอบต่อความไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้งก็เตรียมตัวเห็นนรกการเมืองของจริงได้เลยเพราะถ้ากฎหมายไม่เป็นกฎหมายและผู้คุมกฎหมายกลายเป็นผู้เล่นเสียเองงานนี้ถ้าไม่มีใครติดคุกก็ต้องมีคนหมดอนาคตทางการเมือง
มันมีผู้เสียหายนะครับที่ไปให้ข้อมูลกับทางกกต.ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาจนนำสู่การที่กกต.ส่งเรื่องไปยังศาลและศาลตัดสิทธิ์ คนนั้นคนที่ได้รับเลือกสส ที่นครสวรรค์ หลังจากนั้นเขาก็มาทวงถามเงินรางวัลนำจับครับกกต.ก็บ่ายเบี่ยงยังไม่ได้ทวงแล้วทวงอีกจนกระทั่งสิ้นหวัง
ฮะ
สิ้นหวังแล้วก็วันสุดท้ายของเขาเนี่ยนะครับก็มาถึง เขาก็ตัดสินใจ อย่างเด็ดเดี่ยว ที่เห็นว่าโลกใบนี้ไม่เกิดไม่มีทางที่จะมอบความยุติธรรมให้กับเขาแล้ว ก็ใช้เชือกนะครับเป็นเครื่องประหัตประหารลมหายใจของเขาทำอัตวิบากกรรมตัวเอง
โอ้
ก่อนที่จะทำไลฟ์สด พูดถึงเหตุที่เขาทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ก็บอกน้อยใจว่ากกต.ไม่ให้เงินเขาอยู่ไม่ได้แล้วโลกใบนี้
ช่วยไว้ได้ทันไหมคะ
หลังจากที่ ไม่ครับเสียชีวิต
โห
หลังจากนั้นปุ๊บ เขาก็ พี่สาวเขาก็ไปทวงความยุติธรรมให้น้อง กกต.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ก็บอกอยู่ในระหว่างดำเนินการ ผมก็บอกไม่เป็นไรผมทนายอั๋นบุรีรัมย์จะพาบุกกกต.กลางแล้วก็ให้เวลาเขา รวมทุกอย่างแล้วไม่เกินสัก30 วัน
สืบจากข่าวรายงาน